แรงบันดาลใจจากน้ำแข็งใสขนมปังน้ำแดง นี่คือน้ำแข็งใสที่มากับรสชาติของบัตเตอร์สกอตปังบัตเตอร์สกอตครับ เราจะมาทำบัตเตอร์สกอตซอสกันก่อนนะครับ เราเอาน้ำตาลตั้งไฟนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆครับ ส่วนวิปปิ้งครีมตั้งไฟให้พอร้อน พอคาราเมลของเรานะครับ เริ่มสีมาอ่อนๆนะครับ เราใส่วิปครีมลงไปเลยครับ หลังจากที่เราใส่วิปครีมจนหมดนะครับ ถึงค่อยใช้ไม้พายคนนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะไม่คนนะครับ ยกส่วนผสมออกจากความร้อน ใส่เนยตามลงไปครับ หลังจากใส่เนยเราก็จะพักซอสของเราให้เย็นลง บัตเตอร์สกอตซอสของเราเรียบร้อยแล้วครับ ขนมปังบัตเตอร์สกอตนะครับ อันนี้แผ่นหนานะครับ ซองหนึ่งมีถึงสามแผ่นด้วยกัน เต็มไปด้วยชิ้นของบัตเตอร์สกอตนะครับ หวานเข้มข้นทีเดียวครับ เราจะหั่นให้เป็นเต๋าๆนะครับ เหมือนเวลาอารมณ์ที่เราทำจ้ำบะครับ บัตเตอร์สกอตซอสนะครับที่เราทำไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปังบัตเตอร์สกอตเข้มข้นด้วยรสชาติของบัตเตอร์สกอตนะครับ หวานหวานเย็นๆชื่นใจเพื่อนๆต้องลองครับ